ใครที่ชอบรองเท้าแบบสีเดียว monotone นะ แนะนำรองเท้ารุ่นนี้ครับ Rubber Soul รุ่น Fusion Basic นะ เป็นรองเท้า monotone สีเดียวนะ ที่ดีไซน์สวยมากๆนะเรียบไม่ต้องหรูแต่ว่าดูดีนะ นุ่ม support เท้าได้ดีนะ มีความยืดหยุ่นสูงนะ หูรองเท้าเนี่ยนะไม่กัดเท้าไม่บาดเท้าไม่รัดเท้านะ สวมใส่สบายมากๆนะ อันนี้คือด้านหลังนะ มีกันลื่นทุกๆคู่นะ ใส่เล่นน้ำเดินทะเลนะใส่ตามโอกาสต่างๆ ได้ไม่ต้องกลัวลื่นล้มนะฮะนี่ด้านข้างนะนะมีหลายสีมากๆนะ ใครชอบก็จัดไปฮะ อันนี้สีน้ำตาลนะครับ นี่นะฮะสีน้ำตาลนะ อันนี้ก็เอ่อเนี่ยสีสีกรมนะนะ อ่าลองใส่ดูนะเพื่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก็รองเท้า Rubber Soul นะเป็นรองเท้าที่ได้ชื่อว่าเอ่อเป็นรองเท้าที่นุ่มเท้า support เท้านะนะไม่ยวบไม่ย้วยนะ แล้วสายรองเท้าไม่รัดเท้าด้วยนะใส่สบายมากๆดีไซน์สวยจริงๆฮะใครอยากจะได้นะ ผมปักตะกร้าไว้ที่หน้าคลิปตรงนี้แล้วนะฮะจัดไปเลยฮะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะ ซื้อไปแจกให้พี่ให้น้องนะให้ลูกให้หลานนะ ในวันสงกรานต์ก็ได้นะ ไปรดน้ำดำหัวแล้วก็ให้รองเท้านะ กับผู้สูงอายุหรือว่าให้ลูกๆหลานๆก็ได้นะ นี่นะครับสวยมากๆเลยนะ ใครอยากจะได้ก็จัดไปเลยนะนะคลิปได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปนี้เลยนะ Rubber Soul Fusion Basic นะ ถูกใจจริงๆครับ